ดูนะคะหนูน้องเล่นนะคะ มีทรายนะคะ ชอบนะคะ ชอบมากนะคะ มีทรายนะคะ เล่นใหญ่เลยนะคะ มีทรายนะคะ เล่นใหญ่เลย ดูนะคะ โมแฮนะคะ เล่นใหญ่เลยค่ะ ดูนะคะ มาเจอแล้วนะคะ เจอน้อง เจอพี่ส้มนะคะ พี่ส้มสุดที่รักของโมแฮนะคะ ชอบนะคะ ดูนะคะ เอ้ยพี่ส้ม เจอพี่ส้มดีใจเด้อโมแฮนี่ว้าหน่าเสียงหวานอีกว้า พอพี่ส้มเนี่ยเสียงหวานเลย เออน่ะ เสียงหวานเลย พี่ส้ม เบิ่งเนาะค่ะ เบิ่งพี่ส้มมาแวะมาเล่นนำน้องโมแฮเนาะค่ะ พี่ส้มสิไปลงน้ำแล้วพี่ส้ม ดูนะคะโมแฮนะคะ แม่ทุกท่านมาดูความน่ารักกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กของน้องโมแฮนะคะ ดูนะคะ เล่นนะคะ เล่นดิ่งเล่นดิ่งนะคะ ความน่ารักของน้องโมแฮนะคะ ชอบนะคะ นางชอบเล่นนะคะ ท่านี้มากนะคะ ดูนะคะ ดูนะคะ ไม่เหลือนะคะทราย ไม่มีเหลือนะคะทราย ดูโมแฮนะคะ ความซนของโมแฮเด้อค่ะ พี่น้องเอ้ย ดูนะคะ ดูนะคะ มาดูความซนของโมแฮนะคะ แม่ควรก็ขอจบไลฟ์แค่นี้นะคะ แม่แม่ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับน้องโมแฮด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ไลฟ์หน้าเราก็มาพบกันใหม่นะคะ แม่แม่ค่ะ สวัสดีค่ะ